สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผมชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ผมและคณะซึ่งประกอบด้วยท่านนายอำเภอแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านซึ่งในฐานะของประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยวันนี้ผมได้มีโอกาสมา เยี่ยมบ้านหนองบัว นะหมู่ที่1ตำบลขวาวทุ่ง นะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ของ พระพันปีนะจะตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะซึ่งได้รับพระราชทานเมื่อปีก็คือเมื่อปี 2566 ซึ่งตอนนั้นพระองค์ได้พระราชทานมาให้ 8,000 บาทนะซึ่งนอกเหนือจากนี้เองเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมบริจาคสมทบรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 19,000 บาทนะซึ่งรูปแบบการใช้งานกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยเน้นหนักที่ เราจะใช้เงินงบประมาณก้อนนี้นะในการทำกิจกรรมนะโดยจะมุ่งเน้นให้โอกาสกับผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดมีที่ยืนในสังคมโดยการ เปิดโอกาสให้เขาได้มีอาชีพตามที่เขาถนัดแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้สร้างรายได้จากอาชีพที่เขาถนัดด้วยรูปแบบที่เรียกว่าเราจัดให้เขาได้เรียนรู้เพิ่มเติมทักษะในสิ่งที่เขาชอบรวมทั้งเราได้มีการจัดหานะเครื่องมืออุปกรณ์ไว้ใช้ประกอบอาชีพองค์ความรู้และอุปกรณ์ซึ่งก็หวังว่าผู้ที่ผ่านการบำบัด ยาเสพติดตามมาตรฐานของทางราชการ พวกเขาเหล่านี้ ก็จะได้มีโอกาสมีที่ยืนในสังคมด้วยรูปแบบความภาคภูมิใจของตัวเองนะซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็จะไปให้กำลังใจมีผู้ผ่านการบำบัด3รายวันนี้ที่จะให้ผมเข้าไปดูในพื้นที่ก็รายแรกก็คือคุณยอดชายรายที่2ก็คือคุณทัศนัยรายที่3ก็คือคุณทวีนะซึ่งรายแรกเนี่ย มีความถนัดในเรื่องการ ตัดหญ้านะฮะซึ่งเราเองเนี่ยเราก็มีการแนะนำนะครับทักษะในเรื่องการตัดหญ้าพร้อมทั้งมอบเครื่องตัดหญ้าให้นะครับเราก็จะไปดูว่าหลังจากที่เรามอบไปแล้วเนี่ยเขามีความเป็นอยู่หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมซึ่งวันนี้ก็ได้ขออนุญาตให้ท่านนายอำเภอกับท่านประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินพาผมไป
โอเคครับ
เครื่องตัดหญ้าแล้วไปเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็รับจ้าง
ใครมาจ้างเราอ่ะ
ตัดหญ้า ก็ชาวบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้าน
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็ประมาณ200ต่อไร่นะครับ
200 ต่อไร่แล้ววันหนึ่งได้ประมาณ
ครับผม วันหนึ่งก็
ตกเฉลี่ย
ตกเฉลี่ยได้สัก700-800ก็
อย่างน้อยๆได้เท่าไหร่
3 ไร่600โอเคแล้วครับ
โอเคแล้วใช่ไหมก็ใช้เวลาไร่หนึ่งประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วเมื่อยไหม
ถ้าเมื่อยเราก็พัก3 ไร่นี้กำลังดีครับ
แต่ละตอนนี้กำลังดีใช่ไหมแล้วรู้สึกเป็นไงพอหลังจากพอเรามีงานทำแล้ว
ไร่
แล้วมีรายได้แล้วเราก็ดูแลครอบครัวได้แล้วกับตอนที่เราปัจจุบันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงความรู้สึกมันต่างกันยังไง
มีเงินในกระเป๋าครับ
มีเงินในกระเป๋า
มีงานทำครับ
แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ภูมิใจครับภูมิใจ
ภูมิใจใช่ไหม ภูมิใจก็ดีแล้วแหละ
สั่งไม่ได้บางอาทิตย์ก็30 หัวครับ
เหรอ
วันอาทิตย์ครับผม
โอ้เยอะอ่ะ
รายได้โอเคเนาะ
ได้อยู่ได้ครับ บางทีสนามบินที่สนามบินสุวรรณภูมิโทรมาผมก็ไปตัดให้ครับ
เหรอ
หัวละ300
ทำไมเขาให้แพงงั้นอ่ะ
ถ้าเขาตัดคนเดียวครับแต่ถ้าคนอื่นเขาตัดถ้ามีลูกน้องเขาด้วยเขาก็ให้
อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องแบตเตอรี่เนาะกับกรรไกรอุปกรณ์
ให้เขาอย่างนี้ครับ
โอ้พันคิ้วด้วยเหรอลูก
ครับเงินที่แล้วเนี่ยต้องแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ที่เราไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีมาพอหลังจากที่เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ย แล้วความรู้สึกมันยังไงมันต่างกันเยอะไหม
ก็ต่างกันอยู่ครับ
ต่างกันตรงไหน
ก็ตรงที่เราไม่ยุ่งแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ก็คือ มันมีคนที่ไว้วางใจเราอะไรมากกว่าเดิมครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าเมื่อก่อนเขาไม่ไว้ใจเราอ่ะ
ก็ไม่เท่าขนาดนี้ครับ
เหรอ สูงด้วยแล้วกันอ่ะโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ
การที่เขาไม่ กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก โดยใช้ ความภาคภูมิใจในตัวของเขาเอง สร้าง คุณค่าของความภาคภูมิใจ ที่เขาได้กลับมายืนมีที่ยืนในสังคมได้กลับมามีรายได้มีความมั่นคงทางชีวิต ซึ่งเรามั่นใจว่าเขาเองก็จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีและนั่นก็คือถือเป็นการประสบความสำเร็จที่เราดึงเอาคนดีได้กลับคืนสู่สังคมอีกครั้งครับ